สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะเหมือนเดิมนะครับต๊อบแท็บนะฮะจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับรถมือ2จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้ารถคันนี้นะฮะสีบรอนเงินคันนี้นะฮะสวยๆนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่ารายละเอียดรถคันนี้เป็นยังไงรถรุ่นอะไรปีอะไรราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวตามกันไปชมเลยครับ เอาละฮะวันนี้เรามาอยู่กับเจ้ารถคันนี้นะฮะ Isuzu All New นะครับ 1.9 Ddi Blue Power นะฮะเป็นตัว 1.9Z นะครับรถโฉมปี 2018 คันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับใหม่มากนะฮะเป็นรถที่เรียกได้ว่าใช้งานน้อยมากนะครับไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆตัวรถนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับตามกันมาเลยครับ รถคันนี้นะฮะ สีนะฮะเป็นสีเดิมโรงงานนะครับสีบรอนเงินนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะอันนี้ก็มีตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ รถคันนี้นะครับเป็นตัว 1.9Z นะครับรถโฉมปี 2018 นะครับ เป็นตัว Z VGS นะฮะ DDI Blue Power นะครับคันนี้นะฮะ รถคันนี้นะฮะไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะฮะ ไฟท้ายเป็นโฉมใหม่แล้วนะฮะเป็นแบบ LED เลยนะครับคันนี้นะฮะ ส่วนแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กโรงงานนะครับยางใหม่นะฮะ ยางสวยๆดอกเต็มๆนะครับคันนี้นะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนหน้าของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ ในส่วนหน้านะฮะตัวนี้ไฟนะฮะเป็นไฟโฉมใหม่แล้วนะฮะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็มี daylight ให้ตรงนี้นะครับเป็นตาไฟแบบใหม่นะฮะแล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับคันนี้นะฮะ สวยๆแบบนี้โฉมใหม่แบบนี้นะฮะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นตัว Z นะฮะตัวท็อปเลยนะฮะคันนี้ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพา ไปดูในส่วน ของภายในห้องโดยสารนะฮะแล้วก็ Option รถต่างๆคันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสารรถคันนี้นะฮะว่าภายในนะครับจะปรับเปลี่ยนโฉมจากเดิมยังไงบ้างนะครับตามกันมาเลยครับมาดูเลย รถคันนี้นะฮะเป็นตัว Space Cab นะฮะเป็นแคปเปิดได้นะครับคันนี้นะฮะที่เปลี่ยนแปลงก็คือ1แหละตรงนี้นะฮะเป็นแบบหุ้มหนังนะฮะ จากเดิมจะเป็นแบบพลาสติกนะครับตัวนี้จะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับส่วนเบาะนะฮะคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเดินตะเข็บนะฮะตะเข็บได้สีขาวนะครับเป็นเบาะหนังโรงงานเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับคันนี้ แล้วก็ด้านท้ายก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบกำมะหยี่เช่นเดิมนะฮะจากเดิมนะครับ เอาละฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้าตัวรถคันนี้นะฮะ Isuzu All New นะครับ 1.9Z Ddi Blue Power นะฮะรถโฉมปี 2018 คันนี้นะฮะภายในนะครับภายในจะปรับเปลี่ยนนะฮะโฉม บ้างเล็กน้อยนะฮะเปลี่ยนพวก Option เล็กๆน้อยๆนะฮะจากเดิมนะครับก็จะมีอะไรบ้างก็คือคอนโซลนะฮะเบาะนะครับเบาะตัวนี้นะฮะจะหุ้มเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะแล้วก็เดินตะเข็บได้สีขาวนะครับคันนี้นะฮะแล้วก็เกียร์ยังเป็นเกียร์แบบ6 สปีดเหมือนเดิมนะฮะ6เกียร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงคอนโซลกลางช่องเก็บของตรงนี้นะฮะก็จะหุ้มหนังมาให้นะฮะก็คือจากเดิมจะเป็นแบบพลาสติกนะครับแล้วก็ตรงด้านข้างนะฮะที่พักแขนนะครับของ แผงข้างประตูทั้งสองฝั่งนะฮะก็จะหุ้มหนังมาให้แล้วนะฮะก็จะเวลาพักแขนก็จะทำให้นุ่มขึ้นนะฮะไม่เจ็บแขนเหมือนแต่ก่อนนะฮะคันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เปิดประตูนะฮะทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะฮะก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับสวยๆเลยนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวผมพาไปดูว่ารถคันนี้เนี่ย เลขไมล์เท่าไหร่นะฮะว่าเลขไมล์คันนี้น้อยแค่ไหนนะฮะรถรักษาแค่ไหนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องห้องเครื่องนะฮะว่าเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะฮะน็อตขยับไหมนะฮะรถเนี่ย เป็นยังไงสภาพโดยรวมนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ เอาละฮะต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู หน้าปัดเรือนไมล์ของคันนี้นะฮะว่า มีบอก ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ส่วนหลักๆเลยนะฮะ เลขไมล์คันนี้นะครับถือว่าน้อยมากๆนะฮะสำหรับ รถอายุประมาณเกือบ2ปีนะฮะรถปี 2018 คันนี้นะฮะรถกระบะนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 2,259 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะฮะบอกอะไรบ้างนะครับก็คือหลักๆเลยก็คือ 1 Type A Type B นะฮะแล้วก็บอกอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะฮะอัตราเฉลี่ยนะครับ แล้วก็จะบอกอัตราความเร็วโดยเฉลี่ยนะฮะ แล้วก็ระยะทางที่ใช้ไปนะฮะระยะเวลาที่ใช้ไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอยู่ตัวนี้นะฮะบอกระยะ ทางที่สามารถขับขี่ได้นะฮะว่า น้ำมันที่มีอยู่ณตอนนี้สามารถวิ่งได้อีกโดยประมาณกี่กิโลนะฮะ ถือว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะฮะสำหรับผู้ที่ใช้รถอยู่นะครับ โอเคต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ เอาละฮะ ต่อจากที่เราดูภายในแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับว่าเครื่องยนต์คันนี้นะฮะสภาพเป็นยังไงบ้างนะฮะมีการแกะมีน็อตขยับสักตัวไหมนะครับ มาดูเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับจะพาดูตะเข็บข้างนะฮะของรถคันนี้นะครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆพวกนี้ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะ ตะเข็บข้างเดิมนะฮะน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีขยับสักตัวนะครับคันนี้นะฮะคานหน้าเดิมนะครับคันนี้นะฮะเป็นคานหน้าเดิมเพจเดิมนะครับตะเข็บข้างพวกนี้เดิมนะฮะของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะฮะน็อตนะฮะน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับคันนี้นะฮะ ต่อมานะฮะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ รถคันนี้นะฮะน็อตนะฮะสีน็อตต่างๆพวกนี้นะฮะไม่เคยมีการขันมาก่อนนะฮะสีน็อตทุกตัวยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับ 1.9 DDI Blue Power คันนี้นะฮะแล้วก็สีพวกท่อต่างๆนะฮะสียังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะของเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงหน้านะครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆตะเข็บต่างๆพวกนี้ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการชนแกะเปลี่ยนทำเครื่องยนต์มาแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะ เข้าไปใกล้ๆไปใกล้ๆเลย ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะฮะว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไง เสียงเงียบนะฮะเงียบนิ่งนะฮะเครื่องยนต์ไม่มีการสั่นนะครับคันนี้นะฮะ บอกได้คำเดียวว่ารถคันนี้เดิมแน่นอนนะฮะใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะครับคันนี้นะฮะ รถเดิมๆสวยๆแบบนี้นะฮะไมล์น้อยๆนะครับเครื่องยนต์ใหม่กิ๊บนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะก็เข้ามาทดลองขับได้นะฮะที่ร้านของเรานะครับ บริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัวรถคันนี้นะฮะ Isuzu All New นะครับ 1.9 Z Ddi Blue Power คันนี้นะฮะรถโฉมปี 2018 คันนี้นะครับภายในใหม่นะฮะเครื่องยนต์ใหม่นะครับไม่น้อยๆนะฮะไม่เพียง 2,200 กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รถคันนี้นะฮะมาพร้อมกับสีเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ ตาไฟใหม่นะฮะกระจังหน้าใหม่หมดนะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกราคากับเจ้าตัวรถคันนี้นะฮะผมบอกป้ายแดงก่อนป้ายแดงคันนี้นะฮะอยู่ที่ราคา 719,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะฮะราคาอยู่ที่ 719,000 บาทนะครับแต่ว่าเราขายคันนี้นะฮะไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับขายอยู่ที่ราคา 539,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะฮะหรือโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0877914199 หรือติดต่อเข้ามาทางช่องทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะฮะต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับรถมือ2จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะร้านของเรานะครับจะติดอยู่กับตลาดเจริญศรีวารินของเรานี่เองใกล้ๆนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้เข้ามาลองขับได้นะครับเอาละฮะสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอจบการรีวิวรถคันนี้ไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ